สวัสดีครับวันนี้อยู่กับดีมอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยดีมจะพาทุกคนนะครับมาดูเจ้าตัว Everest Titanium นะครับตัวนี้เป็นตัว สี่คูณสี่ นะมาดูกันว่าเจ้าคันนี้เนี่ยแต่งอะไรมาบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นะครับ แรงม้าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้ากับแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองนะครับผมเจ้าตัวนี้เป็นไทเทเนียมพลัส สี่คูณสี่ นะตัวนี้จะแต่งเป็นสีดำซะส่วนใหญ่นะครับผมอย่างแรกเลย อักษรอะคริลิกคำว่าเอเวอเรสต์นะครับสีดำด้านติดหน้าฝากระโปรงมาให้แบบนี้นะครับแล้วก็กระจังหน้าของเขานะคันนี้กระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้าของวิกเตอร์นั่นเองนะครับมีโลโก้มาสีเงินเป็นขนาดเล็กมาให้ด้วยนะครับกล้องมองหน้าก็มีมาให้นะครับคันนี้พร้อมกับเซ็นเซอร์หน้าอีกสี่จุดด้วยนะแล้วก็ตัวนี้นะครับแต่งเป็นไฟดวงน้อยมาให้สามดวงแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสีขาวนั่นเองนะครับผม ตัวนี้นะมีไฟมาเฟียมาให้ด้วยนะเป็นไฟสีขาวนะครับผม ไฟวิ่งกลางวันรูปแบบตัว C ครับทุกคนทำให้รถของเราเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นมาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบลูกแก้วนะครับหรือว่า Matrix แอล อี ดี นั่นเองที่จะแปรผันตามความเร่งกับทำงานควบคู่กับพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ไฟตัดหมอกหน้ามีมาให้นะเป็นไฟตัดหมอกหน้าที่เป็น แอล อี ดี นะครับหรือว่าแสงสีขาวนั่นเองจะมีกรอบโครเมียมมาให้ด้วยนะครับกันชนหน้านะเป็นกันชนหน้าของวิกเตอร์นั่นเองนะครับสีดำเงาแบบนี้เลยมา มีคำว่าวิกเตอร์มาให้ใต้ล่างแบบนี้นะครับพร้อมกับห่วงลากจูงมาให้ถึงสองจุดเลย นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าคร่าวๆนะครับเดี๋ยวดีมพามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะทุกคน นี่เลยนะครับด้านข้างของเขานะอย่างแรกที่เราเห็นเลยจะเป็นคิ้วล้อนะครับคิ้วล้อของวิกเตอร์ขนาดสามนิ้วนั่นเองที่เป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับยางยางที่เป็นยางประเภท เอ ที นะครับ All Terrain ไปได้ทุกสภาพพื้นผิวถนนเลยนะครับผมตัวนี้นะแม็กเป็นแม็กขนาดยี่สิบนิ้วนั่นเองนะเป็นแม็กก้านวายสีดำเงาแบบนี้แล้วก็ตัวนี้พิเศษอย่างหนึ่งนะครับเขาครอบเป็นครอบเบรกมาให้นะครับเป็นสีเขียวเลมอนแบบนี้มาให้เลยนะครับ นี่เลยสวยมากๆนะครับสำหรับคนงบน้อยแต่อยากดูเท่นะครับ หูกระจกกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านั่นเองนะครับตกแต่งเป็นสีดำเงานะครับและสีดำเงานั่นเองนะมีไฟเลี้ยวมาให้นะครับมีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้พร้อมกับไฟส่องสว่างข้างตัวรถแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ สามารถตัวนี้นะด้านข้างของเขาสามารถบ่งบอกถึงตัวรุ่นได้นั่นเองนะเพราะว่าเขามีอักษรอะคริลิกคำว่าไทเทเนียมที่เป็นสีโครเมียมมาให้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็บันไดข้างตัวรถของเขานะเป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีดำเงานะเพราะว่าเจ้าตัวคันนี้นะเขา wrap สีดำเงามาให้ทั้งคันแบบนี้เลยนะ มาดูในส่วนของด้ามจับประตูนะครับหรือว่าที่เปิดประตูรถนั่นเองจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Smart Keyless นะครับหรือว่ากุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับผมถ้าเราต้องการปลดล็อกรถนะครับเพียงแค่เราสอดมือเข้าไปก็สามารถปลดล็อกปลดล็อกรถได้แล้วนั่นเองนะครับตัวนี้ติดคิ้วกันสาดสีดำเงามาให้นะครับแบบนี้เลยสีดำเงาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ราวหลังคาของเรานะครับ ตัวนี้นะไทเทเนียมนะครับ ปกติจะเป็นสีโครเมียมนะครับ แต่ว่าเจ้าคันนี้ก็ wrap สีดำเงาอีกเช่นเคยนะครับคันนี้ ไทเทเนียมคันนี้นะครับจะ wrap สีดำเงาทั้งคันเลยนะครับ รอบคันเลยจะโอเคครับทุกคนมาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ เจ้าคันนี้นะครับตกแต่งเป็นข้อไฟท้ายนะชุดข้อไฟท้ายนะครับคันนี้ชุดข้อไฟท้าย แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้านบนแบบนี้เลยนะครับผมฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ แล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยของด้านหลังนะครับ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเนี่ยมีกล้องมองหลังมาให้แบบนี้เลยนะครับผมกันชนท้ายแน่นอนคันนี้ก็แต่งนะครับ เป็นกันชนท้ายของ Victor นั่นเองสีดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็จะมีท่อคู่มาให้นะครับ เป็นเลข แปด หรือว่า Infinity แบบนี้นั่นเองนะครับไฟตัดหมอกหลังก็มีมาให้นะครับคันนี้ ตัวนี้นะมีกล้องมองหลังไม่พอนะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์หลังมาให้อีก สี่ จุดด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีอักษรอะคริลิกคำว่าไทเทเนียมแบบนี้เลยเป็นสีโครเมียมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับในส่วนของด้านท้าย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับเจ้าตัวไทเทเนียมคันนี้นะครับดีมอาจจะไม่ได้พาไปดูข้างในนะครับ เพราะว่าคันนี้นะของค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าเป็นรถส่งมอบนะครับผมก็ราคาคันนี้นะครับจะอยู่ที่หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจเนี่ยสามารถโทรสอบถามดีมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด สาม ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง นะครับหรือว่า walk in เข้ามาที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขากัลปพฤกษ์เราได้นะครับ แล้วก็ดีมขอบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ช่วงนี้เนี่ยเรามีอีเวนต์นะครับ เป็นอีเวนต์ของ Ford อาร์ เอ็ม เอ นะ อีเวนต์ Ford Ranger Extra Pack นั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่มาร่วมงานอีเวนต์ของเราเนี่ยจะได้เป็นโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ หรือว่าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ